jaracafe.
ฮัลโหล สวัสดีทุกคน
คือหิวกาแฟมากมือสั่น
เราจะมาเป็นช่วงจาราคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่ชื่อว่า
อ่า
สิบซีซี หรือไม่ก็สิบ double C หรือไม่ก็อะไรสักอย่าง
The ten C C เดี๋ยวขอไปถามร้านก่อนนะชื่อร้านอ่านว่าอะไรดูร้านซะก่อนนะคะหนูหลามาค่ะว่าเป็นป้ายที่
ใช่ มา เปิดใหม่ด้วยเป็นคาเฟ่น้องใหม่มากในเมืองทอง
ในเมืองทองต้องมานะคะย่านนี้
ตอนนี้คนขับรถค่ะ ดื่มมาแล้ว อันนี้เป็น orange อเมริกาโน่ ร้อยยี่สิบบาท อันนี้เป็น iced Thai tea เก้าสิบบาท คาปูชิโน่เก้าสิบบาท นี่และไฮไลท์ของเราก็คือ mushroom forest จ้า เป็นน้องอยู่ในป่า เห็ดอยู่ในป่าน่ารักมากเลย กินได้หมดเลยนะ อันนี้น่ารักมาก อันนี้อยู่ที่ร้อย ร้อยสี่สิบห้าบาท ถ้าเกิดจะมีรีวิวต่อตกแน่ๆร้อยสี่สิบห้าบาท
ไม่ร้อยสี่สิบห้าไม่ใช่ร้อยสี่สิบห้า ร้อย
เออ ใช่ เราจะมาชิมน้อง mushroom forest นะคะ
ขอลองจิ้มหน่อยจิ้งจิ้งจิ้งมันน่าจะเป็น มันน่าจะเป็นช็อกโกแลตหรือไม่ก็มาการองมันน่าจะเป็นมาการองปะ เดี๋ยวขอลองชิมย่ามันก่อนแล้วกันนะคะอันนี้มัน
ชิมดิน ชิมดิน
อันนี้เป็นแครกเกอร์แบบนี้นะคะแครกเกอร์อ่าเดี๋ยวขอชิมก่อน โอ้ อ่า มันเป็นเหมือนถั่วมีมูสช็อกโกแลต อะไรประมาณนี้ดีดีดีอยู่ ได้ได้
แล้วเห็ดอะชิมเห็ดไหมอะ
เฮ้ย ไม่น่าชิมอ่ะขอโทษนะอ๋อรู้แล้วมันน่าจะเป็นกะมาการองแหละ
มากระลองเหรอ เหมือน
อืมน่าจะเป็นมาการองอ่ะนะอย่างเงี้ย
เหมือนนี่เลยอะมัดเมลโล่แต่ไม่ใช่หรอก
อืม เหมือนเหมือนกันมาการอง
มากระลองใช่ไหม
มาการอง อันนี้เป็นโซโล่
ค่าเหรอ
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่เป็นยังไงบ้าง
อร่อย อ๋อได้รสแบบกลิ่นกาแฟแบบ ดีเลยอ่ะ แบบเข้มข้นจริงๆอันนี้ต้องต้อง
หายมือสั่นเลยใช่ไหม
ถ่ายมือสั่นตอนแรกแบบอยากกาแฟวันนี้วันหยุดไงคะตื่นสายไม่ได้กินกาแฟมือสั่น
ชาอร่อยไหม กินแล้วปากส้มเลยนะเราอ่ะ
เอ้ย
อุ้ย
เออแบบปากส้มจริงค่ะ มาก อันนี้ชอบอันเนี้ย แบบอันเนี้ย
อร่อยอร่อยเป็นเป็นชาแบบรสชา
ชาไทย
อ่ะ
อร่อยอร่อย
หวานไหม
ไม่หวานปกตินะไม่หวานมากมันมันมันอร่อย
orange อเมริกาโน่นะคะ
บอกรีวิวเสร็จแล้วขอคืนได้ไหมคะ แล้วอันนั้นมันอะไรตอนแรกมันหมดอ่ะข้างๆ
ชื่นใจ อร่อย
ข้างๆอ่ะเห็นว่าที่มันร้อยยี่สิบ
ปกติแล้วกินที่อื่นก็จะแบบขมนำมาเลย แต่อันนี้แบบรสชาติแบบพอดีไม่ขม ได้กลิ่นส้ม นี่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 อ่ะ
เราดูเด็กเสิร์ฟมากไปร้านข้าวมันไก่เขาบอกวัยรุ่นมาร้านข้าวมันไก่
อืม งอขนมอ่ะ ไม่มีถั่วด้วย ชิมกินนี่ไม่ชิมอ่ะ
ก็เหมือนแล้ว มีไม่ใช่สายหวาน
หรือว่า เขาตักหมอนข้างนอกมากองมั้ง
ไม่เขากวาดออกไปเฟิร์น
เขากวาดจากใบเฟือง แล้วก็มากองไว้ในเนี้ย อร่อยนะเนี่ยว่าไม่ได้นะอร่อย มันไม่หวานไปอ่ะ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยกังเลย มัดรูม แบบ หมดแล้วนะตอนเนี้ยหลานไม่ได้กินแล้วเรากินกันเอง
แต่มันเป็นรสเปรี้ยวๆด้วยว่ะ
เปรี้ยว อ่ะ เราเราไม่เปรี้ยวแล้ว รู้แล้วค่ะว่าร้านชื่ออะไร สิบซีซี Coffee and Co วันนี้จะอำลาไปด้วยภาพสวยๆ เดินแบบในสวน กว้างๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ กับช่วง jaracafe อยู่นี่นะ อยู่นี่นะ